วันนี้ค่ะมีลูกค้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาชมรถ Toyota Vios สีดำ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เป็นรถขนาดกลางที่เหมาะสำหรับการเดินทางมาก ๆ เลยค่ะ คอนโซลภายในนะคะ สะอาดเอี่ยมค่ะ ระบบไฟฟ้าสี่บานค่ะ รอบตัวรถนะคะ ไม่ผ่านการทำสีไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนน้ำแน่นอนค่ะ เบาะภายในนะคะ หุ้มหนังสะอาดเอี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ รอบตัวรถค่ะน็อตนะคะ สภาพเดิมมากไม่มีการขันหรือแกะใด ๆ เลย แล้วเราก็มาตรวจสอบเอกสารกันค่ะ เช็ค book service ค่ะ เลขไมล์ค่ะ สำเนาหน้าเล่มทะเบียนรถถูกต้องนะคะ ห้องเครื่องค่ะ เช็คนะคะ ลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูเนาะ โอเค แล้วเราก็มาทดสอบ test การขับรถกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเคสนี้จบหรือไม่ฝากติดตามด้วยนะคะ